ที่บ้านนายชัยวุฒิจัดเงินหมู่ที่สามตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยามีการจัดงานพิธีขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับทำพิธีมงคลสมรสระหว่างเด็กหญิงปกเกตหรือน้องลิปตาจัดเงินอายุแปดขวบกับเด็กชายปกเกล้าหรือน้ององศาจัดเงินอายุแปดขวบซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝด โดยบรรยากาศงานแต่งในครั้งนี้เป็นไปด้วยความคึกคักเนื่องจากมีบรรดาญาติมิตรและคนภายในหมู่บ้านเดินทางเข้ามาร่วมงานแต่งงานของเด็กทั้งสองกันเป็นจำนวนมาก ส่วนพิธีการสมรสมีการจัดพิธีกรรมเหมือนกับพิธีสมรสทั่วไปทุกอย่างมีการจัดขบวนขันหมากมาถึงบ้านเจ้าสาวมีการกั้นประตูเงินประตูทองมีการคล้องพวงมาลัยกับทั้งสองคนก่อนร่วมพิธีสวมมงคลผูกข้อไม้ข้อมือและทางอาจารย์นำพิธีสู่ขวัญเปรียบเสมือนการรับขวัญของเด็กทั้งสองคนโดยมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายและผู้เฒ่าผู้แก่เป็นสักขีพยาน สำหรับการจัดงานมงคลสมรสของเด็กฝาแฝดทั้งสองคนทำตามประเพณีโบราณดั้งเดิมที่ทำกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายถ้าบุตรหลานเป็นฝาแฝดชายหญิงตามโบราณบอกว่าเมื่อได้อายุครบกำหนดแปดขวบให้ทำพิธีแต่งงานเพื่อถือเคล็ดให้เด็กทั้งสองคนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และมีความสุข ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน บรรดาแขกผู้มีเกียรติเพื่อนสนิทและชาวบ้านแห่ร่วมงานอุปสมบทนายณรงค์ศักดิ์รุ่นประพันธ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนายพิเชษฐ์รุ่นประพันธ์ซึ่งเป็นนายกอบต.หนองแสงจัดพิธีที่วัดโพสีตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกโดยบรรยากาศงานบวชมีขบวนแห่นาคแห่มาจากบ้านซึ่งอยู่ห่างวัดประมาณสองร้อยเมตร เพื่อนำนาคมาประกอบพิธีแห่รอบอุโบสถสามรอบ มีแตรวงเล่นกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับชาวบ้านเพื่อนสนิททั้งเต้นทั้งรำหน้านาคกันเป็นจำนวนมาก เมื่อแห่นาคครบสามรอบพ่อของนาคและนาคได้ขึ้นกระเช้ารถเกณฑ์ที่จัดเตรียมไว้เพื่อโปรยทานเงินสดจำนวน หนึ่งแสน บาทที่มีทั้งธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทและ ยี่สิบ บาทโดยบริเวณด้านล่างมีผู้คนนับพันมาแห่รับการโปรยทานเงินสดที่โปรยลงมาจากกระเช้ารถเกณฑ์กันอย่างคึกคัก ด้านนายพิเชษฐ์รุ่นประพันธ์นายกอบต.หนองแสงบอกว่าตั้งใจไปแล้วว่างานบวชของลูกชายจะทำบุญนำทานด้วยการโปรยทานด้วยเงินสดเพื่อเป็นบุญบารมีให้กับผู้ยากไร้จึงได้จ้างรถเข็นยกกระเช้าขึ้นและโปรยทานด้วยตนเองกับนาคลูกชายและไม่คิดว่าจะมีผู้คนมารอรับการโปรยทานมากขนาดนี้ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับทางเจ้าภาพเป็นอย่างมาก เนรมิตมงคลกิติการรายงาน นางสาวแฮจูอย่างช่วยอายุ ยี่สิบสอง ปี อาชีพพนักงานขายของออนไลน์ ถูกสามคนร้ายก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าเวฟ ร้อยสิบ ไอ สีน้ำเงิน ซึ่งจอดไว้ภายในหอพักแห่งหนึ่ง ลำลูกกา สาม อำเภอคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ ได้พบคนร้ายขับจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาสามคน โดยสองในสามแต่งกายมิดชิด สวมหมวกแก๊ป เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมแมสปิดบังใบหน้า อีกคนขับรถจอดรออยู่ได้เดินเข้ามา และเลือกว่าจะเอารถคันไหน สุดท้ายมาเจอรถผู้เสียหายที่จอดอยู่ ก่อนจะทำอะไรบางอย่างที่คอรถ จากนั้นใช้เท้าถีบแฮนด์แล้วเข็นรถออกไป ต่อมาไม่นานคนร้ายทั้งสองคนได้ย้อนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง และเลือกรถยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีดำ ก่อนใช้เท้าถีบคอรถ และลากรถออกไปจากจุดจอดอีกคันหนึ่ง ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุพบผู้เสียหาย คือนายสรนันท์ ยิกะ อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียหาย เป็นพนักงานขายของออนไลน์ ได้ชี้จุดที่จอดรถและเปิดเผยว่า หลังเกิดเหตุเมื่อคืนวันที่ สิบหก มีนาคม ได้เดินทางไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.คูคต เพื่อเป็นหลักฐานให้ตำรวจติดตามคนร้ายตามกล้องวงจรปิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นายสรนนท์ยังบอกว่า ตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะต้องใช้รถขับไปทำงานไปไหนมาไหนก็ลำบาก ในวันเกิดเหตุปกติจะล็อกคล้องโซ่เอาไว้ แต่คืนนั้นที่จอดเต็มต้องหาที่จอดใหม่ แต่ล็อกคอไว้อย่างเดียว โดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเสริมป้องกัน โดยในซอยนี้หายบ่อยมาก เท่าที่ทราบเดือนนี้ถูกขโมยไปห้าคันไปแล้ว ก็อยากจะให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว สนชัย คล้ายแก้ว รายงาน นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการจัดงานแถลงข่าว ประเพณีสงกรานต์เที่ยวอุตรดิตถ์ติดความสุข ภายใต้แนวคิดเสน่ห์ไทย Thailand Soft Power ซึ่งเน้นย้ำความเป็นเมืองแห่งมหัศจรรย์ผลไม้และธรรมชาติที่หลากหลาย ผสมผสานสามวัฒนธรรมอย่างลงตัว พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยจัดขึ้นที่วัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสำราญเอื้อจิรวานิชที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ นางอาทัยการอิพิชาติท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวถึงความสำคัญของการพัฒนาอุตรดิตถ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่มีทุเรียนลงหลินลับแลและกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งจัดขึ้นในทุกอำเภอของจังหวัด สร้างความคึกคักและเสน่ห์ในแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะงานสงกรานต์เมืองท่าเหนืออุตรดิตถ์ติดความสุข ที่มาพร้อมกับกิจกรรม ห้า เส้นทางแห่งความสุข ได้แก่การเล่นน้ำ การแบ่งปัน การทำบุญ การกินอาหารถิ่น และการเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดอุตรดิตถ์ ด้านนายสำราญเอื้อจิรวานิชที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองอุตรดิตถ์ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของงานอุตรดิตถ์สงกรานต์มิวสิกเฟสติวัลซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ที่ถนนหลงหลินอำเภอเมืองได้มีกิจกรรมดนตรีและศิลปวัฒนธรรมพร้อมกันจัดแสดงประติมากรรมแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปขนาดยักษ์จากขวดพลาสติก reuse หนึ่งแสนขวด สร้างความแตกต่างและความน่าสนใจในเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ นางสาวภักจิราคำอภิวงศ์รองผู้อำนวยการทททสำนักงานแพร่ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ยังได้แนะนำห้า must do in อุตรดิตถ์ได้แก่ทุเรียนหลงหลินสับปะรดห้วยมุ่นการเดินป่าพิชิตยอดภูสอยดาวเสื้อผ้าท้องถิ่นสามวัฒนธรรมและประเพณีอัฐมีบูชาซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดในจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วย นาคาคาราดำรายงาน